สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ เป็นยังไงสำบายดีบ่จ้ะบ่พ้อกับหนูอุ้ยหลายมื้อเลยเนาะจ้ะเนาะสี่มื้อห้ามื้อบ่หรือสามสี่มื้อนั่นล่ะจ้ะซ้ำมันมื้อนี้หนูจะพาพี่ๆน้องๆมากินยำขนมจีนกุ้งลวกเนาะจ้ะเนาะ กุ้งใหญ่ big size jumbo กุ้งตัวใหญ่แฮงจ้ะพวดอืมหนูหิว หนูบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาเฮ็ดคลิปบ่ค่อยมีเวลาดอกจ้ะแต่อยากพ้อพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะอยากมาหามื้อนี้กะว่าสิบ่เฮ็ดคลิป มาจ้ะมาอืมยำขนมจีนแซ่บแฮงอย่าฟ้าวตื่นเด้อจ้ะเด้อหน้าสด มาจ้ะอืมโรยกระถินไปอีกย่านมันบ่พอ อืมเส้นข้าวปุ้นเหนียวนุ่มข้าวปุ้นน่าสิประมาณข้าวปุ้นกิโลหนึ่งจ้ะหนูคาดว่าขนมจีนโลหนึ่งว้าโอ้ยใส่กินก่อนจ้ะข้าจะถ่ายรูปอืมมาจ้ะมาเส้นข้าวปุ้นหนูอืดหมดล่ะหนูใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาแดกปกติหนูใส่เป็นขวดที่หนูกินประจำนั่นแหละเนาะน้ำปลาแดกมันหมดหนูไปลองลองกินน้ำปลาแดกของใหม่พิรมพรเบิ่งแซ่บจ้ะแซ่บอืมบ่ได้ค่าโฆษณาเด้อจ้ะ <laughs> แต่อยากบอกว่าลองกินเบิ่งมันแซ่บอยู่จ้ะอืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูในเด้อจ้ะเด้อไปใส่มาใส่กะระวังเจ้าของในเด้อจ้ะโรคภัยไข้เจ็บมันหลายค่ะอืมอืมแซ่บแห้งจ้ะอืมมันจะมาอืม อืม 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 อืดมาและจ้ะเส้นข้าวปุ้นนัว อืม สุดยอด มาจ้ะมา อืม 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 ฟ้าก็เดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยวครึ้ม อืม ขี้มูกนี่ก็ย่อย ดีครับ อืม อืม อ๋อ อืม กัดนิ้ว อืม มีแต่ผัก เสียดายผักเดี๋ยวไปซดต่อจ้ะ พ้อกับหนูใหม่คลิปหน้าจ้าเดี๋ยวหนูไปซดต่อบ๊ายบายจ้า